คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ไหม ถึงแม้จะอยู่ในห้องคนเดียว ไฟก็เปิดสว่าง แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนมีใครแอบอยู่ตรงมุมมืดของห้อง เมื่อคืน ฉันได้กลิ่นธูป กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาในห้อง ทั้งที่บ้านฉันไม่ได้จุดธูปมาเป็นชาติแล้วนะ ตอนแรกก็คิดไปเอง หรือเพื่อนบ้านจุดแล้วลมพัดมา แต่กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงจนแสบจมูก ฉันลุกไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นวูบพัดเข้ามา กลิ่นธูปจางลงนิดหน่อย แต่ก็ยังอยู่วนเวียนอยู่รอบตัว แล้วฉันก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนเดินลากเท้า แกรก แกรก อยู่บนพื้นไม้ชั้นบน ทั้งที่ชั้นบนไม่มีใครอยู่ พ่อแม่ออกไปต่างจังหวัด ฉันอยู่บ้านคนเดียว ใจเต้นแรงมาก มือสั่นไปหมด ฉันพยายามบอกตัวเองว่า คงเป็นเสียงลม เสียงกิ่งไม้เสียดสีกัน แต่เสียงมันชัดเจนมาก ชัดเจนเหมือนมีคนเดินอยู่จริงๆ ฉันตัดสินใจเดินขึ้นไปดู ทีละก้าว อย่างช้าๆ ไฟฉายในมือสั่นระริกส่องไปข้างหน้า บันไดแต่ละขั้นมันดังเอียดอาด ในความเงียบมันดังมากจนแทบจะกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรง พอถึงชั้นบนทุกอย่างมืดสนิท ฉันส่องไฟฉายไปทั่ว ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องหนังสือ ทุกอย่างปกติ ไม่มีอะไร โล่งใจไปเปลาะหนึ่ง คงคิดไปเองจริงๆ นั่นแหละ กำลังจะเดินลง หางตาเหลือบไปเห็น ประตูห้องเก็บของแง้มอยู่ ห้องเก็บของบ้านฉันปกติไม่เคยเปิดเลย ข้างในมีแต่ของเก่าๆ พวกของที่ไม่ได้ใช้แล้ว ฝุ่นเคราะห์ ฉันกลั้นใจเดินไป ค่อยๆ เอื้อมมือไปเปิดประตู สิ่งที่เห็นคือความมืด ความมืดมิดที่กลืนกินแสงไฟฉาย พยายามเพ่งมองเข้าไป เห็นเงาตะคุ่มๆ อยู่ข้างหน้า เหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ แล้วไฟฉายก็กระพริบ กระพริบถี่ๆ เหมือนแบตใกล้หมด จนดับวูบไป ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่ง วินาทีนั้นเหมือนเวลาหยุดเดิน ได้ยินแต่เสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังจนน่ารำคาญ แล้วก็มีเสียง เสียงกระซิบ เบา แผ่ว เหมือนเสียงลม แต่ชัดเจน อย่าเข้าไป ขนลุกซู่ ทั้งตัวชาไปหมด ฉันรีบวิ่ง วิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต แทบจะล้มกลิ้งลงมา ลงมาถึงข้างล่าง รีบเปิดไฟทุกดวงจนสว่างจ้า นั่งลงบนโซฟา หายใจหอบ เหงื่อไหลเต็มหน้า พอตั้งสติได้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดกล้อง แล้วก็ส่องไปที่กระจก ในกระจกมีเงา เงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังฉัน หันกลับไป ข้างหลังไม่มีใคร แต่สิ่งที่อยู่ในกระจกกลับยิ้ม ยิ้มให้ฉันด้วยรอยยิ้มที่เย็นยะเยือก คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย คอยแต่จะมองกระจกว่าจะมีอะไรโผล่มาอีกไหม เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจโทรหาพ่อแม่ บอกเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พ่อบอกว่าจะรีบกลับมา แล้วให้ฉันออกจากบ้านไปก่อน ไปที่อื่น ฉันเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เตรียมจะออกจากบ้าน แต่ก่อนไปอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืนมันคืออะไร ฉันตัดสินใจกลับขึ้นไปที่ห้องเก็บของ เปิดประตูเข้าไป ข้างในยังคงมืดมิด แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีเงา มีแค่กล่อง กล่องไม้เก่าๆ วางอยู่ตรงกลางห้อง ฉันเปิดกล่องนั้น ข้างในมีรูป รูปถ่ายเก่าๆ ในรูปเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาคุ้นมาก ผู้หญิงคนนั้นหน้าตา